เนี่ยสวัสดีนะทุกท่านนะครับวันนี้
นี่นะทุกท่านเนี่ยจำได้เฮ้ยพี่สาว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 
สาวสาว
เฮ้ยสาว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 เฮ้ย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 
มาตกปลานะครับวันนี้
เฮ้ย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 
อันนี้เขาใส่บิกินี่ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
เฮ้ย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 โอ้ยยังไม่ต้องตกกับปลากลับมา เฮ้ยเขามาตกปลานะเออมาตกปลา
นี่ก็อยู่กันที่หาดบางเสร่ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปตกหมึก วันนี้ไปตกหมึกครับจะไปขึ้นเรือแล้ว
ตกอีกโคน
อันนี้ครับน้ำทะเลเรียบอยู่นะเรียบอยู่นะวันนี้
เรียบเลยนะเรียบเลยนะ
เป็น ส่งสัญญาณที่ดี
เป็นสัญญาณอันดีนะครับ
นี่ครับมาครับนักกบนะครับ
กบลุยเดี่ยว
นักกบลุยเดี่ยวนะครับ แต่วันนี้ไม่ลุยเดี่ยวนะ
วันนี้มาลุย3คนเนี่ยเดี๋ยวไปเจออีกคนนึง
เดี๋ยวมีคนนึงนะครับพอดี
เจออีกคนนึง
ใช่อันนี้ไหม ใช่ปะใช่
ลำไหนเนี่ย ชื่อนัทอ่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวโทรตามคนนึง เขาบอกว่าจะทำอะไรให้กินด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับ
โอ้
ช้าหน่อย <laughs> ไกลมาไกล
อามิกาเซะ
โอ้ให้มันได้มือคนเนอะ
อามิกาเซะ
เรือเยอะมากเลยวันนี้
ขึ้น
เดี๋ยวรับของพี่เขา
เรือออกเยอะมากวันนี้
เรือเยอะ
เยอะ
โอ้ยที่น้ำมันเป็นแกลลอนเลยเว้ยไปไกลว่ะ
โอ้
ถึงแล้วหมายแรก
สีเมื่อวานสีฟ้าพี่
เรายังไม่ได้แต่งตัวอะไร
เราไม่ได้แต่งตัวอะไรกันเลย
เฮ้ยเขาบอก
เมื่อวานตรงนี้ได้เป็น10ตัวเลย
สีฟ้าไม่มี
อะไรนะ เฮ้ยผมซื้อคุณไง
สีฟ้า 2 จุด
สีอะไรก็ได้
นี่ครับ
ขึ้นเรียบมาขึ้นเรียบมา
ดู สีฟ้านะ สีฟ้าเวลาหิว
ต้องตีชิดเลยนะ
ต้องตี
3-4 ไม้นี่ครับเห็น
มันมีแหละจับโยนกู
เฮ้ยระวังติดหินด้วย
เฮ้ย
นี่ดูสเต็ปไต่เขาดิ นี่ขนาดขึ้นเบาเนี่ยลง โดนนะ
เอาแค่พอออก
นะครับ
พามาให้เรียนรู้
ไม่ต้องหวานมาก ตัวใหญ่
อ๋อ
ช้าจังครับพี่ ช้ามาก โดนหิน
อ๋อเรียบร้อย
หน่วยกล้าตายจริง
โดนแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วหนึ่งหน่วย
เอาหลุดเว้ย
เฮ้ยรอดรอด เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับพอดี หมึกหอมนะครับรอบๆเกาะไม่มีจับเลยนะครับเดี๋ยวไต่เขาจะพาไปตกหมึกศอกนะครับเขาบอกว่า มีหมึกศอกเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวไปตกหมึกศอกกันดีกว่า นะฮะ
นี่ไงทำไมไม่โดน
นี่ครับ
อะไรคุณอะไรของคุณ นี่ครับนี่ครับอะไรของคุณ
ยังไม่ได้
ผมได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
โธ่ติดหนวดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยหนวดเดียวเอง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ขึ้นมาพี่
โอ้โห เรียบร้อยได้อะไรนะอามิกาเซะ
โอมากาเสะ
อามิกาเซะ ได้ยังไงก็ได้หมดแหละป้าลองดู
มันต้องเปลี่ยนเป็นตัวเล็กไหม
เฮ้ยไม่เกี่ยว
มันกินปั๊บเลยนะ
แช่แม่งนานๆเลย พ่นน้ำใส่ ต้องใส่ต้องถ่วงอีก สัก10 กรัม
ไปหลังไป
ไม่บึกบางเลยตกง่าย
พี่ปล่อยไปถึงไหนกี่เมตรประมาณนี้
เนี่ยมุมเนี่ยโอ้โหกว่า
ไม่
จะจมหมดเนี่ย
ความลึกอะ
เนี่ยจนกว่ามันจะ
มันไหลไงไม่ใช่เหรอ
จนกว่ามันจะหยุดไหลอ่ะ
มันไหลไปหาพี่ ถ่วงตะกั่วเพิ่มดีกว่ามั้ง
ไม่มันยังไม่สุดไงเองปล่อยสายไว้อีกที เดี๋ยวระวังมันปลายมันพันปลายคันนะ
เดี๋ยวผมทายให้
ทำไมเขาได้กันง่ายจังวะ
นี่ไงขึ้นมาตามมาเนี่ยพี่
เรายังไม่ได้สักตัวเลย
ทำไมกันเซ
เปลี่ยนอยู่เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันขึ้นตาม
มันตามมา
นี่
มาเมื่อกี้
มันตามมา
นี่นี่ตัว
เป็นไงเล่นนั่นดิ เนี่ยพี่เอาลงไปเลยนะ
ก็วิธีตกนะครับก็ปล่อยจมไปข้างล่างนะครับแล้วก็ยกเอานะครับ
เนี่ย นั่นน่ะมันเล่นแล้วนะ ปล่อยลง
ก็โยมันเบานะครับเราก็ถ่วงตะกั่วให้มันหนักขึ้นนะครับ
เนี่ยพอแล้ว
ปล่อยลง
โคตรไวเลย
ไปแล้ว
มันอยู่ล่างอยู่ล่าง
ลงไปข้างล่าง
มันอยู่ล่างอยู่ล่างฟ้า ปล่อยไว้อีกปล่อยไว้อีกปล่อยไว้มันสุดยังปล่อยไว้อีกปล่อยสายไว้
ครับ มันอยู่ข้าง
แหมเมื่อกี้มันเล่นอยู่นะ
เปลี่ยนเป็นโยตัวเล็กอะ
เนี่ยพี่เกี่ยวข้างล่างตัวหนึ่ง แล้วก็
ทำมาแล้ว
อ๋อทำไปแล้วนี่ พี่ก็ทำไปแล้ว
โยเทียนเหรอ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
แต่นี่มัน
ใส่หมดเลยทุกตัวเลย 3-4 ตัวเลยเรา
เอาให้รอดเอาให้รอด
เอาให้รอดกัน ถึงไหมถึงไหม
เอาตัวเล็กกว่านั้นใส่ไหมพี่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาหมึกตกปลาทรายแดงอะฟ้า
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ เราก็ ไอ้นี่ไงเพิ่มมูลค่าไง หั่นหนวดแม่งเกี่ยวเบ็ดเดี๋ยวก็ได้ปลาทรายแดง โอ้มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึกมา
มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงแล้ว
ได้ยัง
อันนี้เรือก็ค่อนข้างเยอะนะครับเรือเยอะมากนะครับก็เป็นฝูงหมึกศอกนะครับตอนนี้ตกหมึกศอกกันนะครับผมก็ไม่เคยตกมาก่อนนะครับนี่ก็ครั้งแรกนะ ก็คือใช้เป็นโยเทียนไว้ข้างล่างนะครับก็ปล่อยลงไปลึกๆเลยนะครับแล้วก็ยกเอานะครับ
เราก็ใช้ step นั้นหมดเลยใช้เป็นโยเทียนข้างล่างแล้วก็โยก้าน เดี๋ยวให้ดูปากกำลังได้นะ กำลังได้หมึกนะจ๊ะ ดูนะครับดูนะครับ
เอ้ยมันใหญ่ของคนอื่นนะ
พอเดี๋ยวพี่หยิบกล้องขึ้นมานะพี่ก็ไม่ได้
โหนี่ตัวใหญ่อะตัวยังใหญ่เลย
โอ้ พี่ก็โอ้หลุด
หลุด
โอ้
เนี่ย
หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
โอ้โหไม่ถ่ายคนเลย ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โหตัวใหญ่นะ
นี่
ตัวใหญ่นะ เฮ้ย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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับ
ร้อย
หมึกศอก
ตะกี้มันหลุดตะกี้มันหลุด
ร้อยครับ
เรียบร้อย
สวยโอ้นี่ศอกของจริง
นี่ หมึกศอก
นี่ศอกของจริงนะครับ โอ้โหเท่าขาเลยเรียกขานะ
โอ้ขาครับ
เท่าขาเลยนะ
นี่หมึกศอก
โอเคสุดยอดครับ เดี๋ยวเราหาบ้างนะ
ยอดสุดยอด
นี่กุดุกใหญ่
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ ความรู้สึกนะครับ
อ๋อ เสียวครับ
เสียวครับเสียวเสียวเดี๋ยวทบพาไปตีหม้อ <laughs> เย็นนี้นะครับโอ้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ดูดิดูดิพ่นน้ำนะครับพ่นน้ำนะครับโอ้มีโยติดด้วยนะครับระวังโยหลุดนะครับ
โอ้ย
เรียบร้อย
โยใครอะ
โยไข่อะ
โยใครอะ
โยมาจาก
อ๋อ
นี่ครับ
นี่ได้แล้ว
สุดยอด ความรู้สึกเป็นไงครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
ครับ
มาอีกไหมครับ
มาครับ
มาครับ
จองตัวนะ
โอเค
<laughs>
อะไรนะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยคุณตุ๊กตานะครับเอาหาต่อนะ
เอาตัวนะ
โอ้ตัวใหญ่นะ
เบรกออกเลยอ่ะ
ทำไมหน้าหมานจังครับ
เฮ้ย
ฮะ ทำไมหน้าหมานจังครับ
ช่วงนี้ทำบาปขึ้นครับ
อ๋อ ทำไมหมึกน้าตัวใหญ่จังครับ
<laughs>
<laughs> ทำไมหมึกน้าตัวใหญ่จังครับ
ไอ้นี่น้าเขาเปลี่ยนให้นะ
อ๋อเหรอ
เหยื่อน้าเขานะไม่ใช่เหยื่อผม
โอ้ถ่อมตัวนะครับถ่อมตัวนะครับ
ใช่เหยื่อเขา
ถ่อมตัวถ่อมตัว
เหยื่อตัวเอง
อะไรอะอะไรผูกอะไรอะขึ้นมาดูดิ
อ่ะ
ผูกอะไรอะโอ้โห
3 อัน
ทิ้งไว้ไหมทิ้งไว้ไหม
ผมกระชากเอานะ
เหรอ จริงป่ะ
<laughs> ไม่จริง
อ๋อ
มันจับตอนมันไหลอ่ะ
ได้แล้วคุยเลยนะได้แล้วคุย ปล่อยไปดิปล่อยไปดิ
ได้แล้ว ได้แล้วพูดอะไรก็ได้
ปะโถจะไปเหวี่ยงทำไมแล้ว
นี่
ได้กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้สามตัวสามตัว
สาม ตัวแล้ว
ใช่ใช่
ผมมาสี่ตัวคุณมาสามตัว
ได้
คุณจะ เทียบเท่าผมเลยนะ
ให้ถ้าวัดความยาวต้องพอได้นะ
เอ้ย
<laughs>
โอ้โห ผมก็ดีใจนะคุณได้
เฮ้ย ใช่
ตัวผมก็ดีใจนะ
ผมรอดแล้วแหละ
ผมก็ดีใจด้วย
<laughs> ได้ทุกคนก็
ได้ทุกคนนะโอเคนะ แต่เขาว่าอร่อยนะใช่ป่ะ
เออ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นนี่
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่กินปีก
เขาหั่นทิ้งไปเลยนะ
แต่เราคนไทยไง
เรากินทุกอย่างแล้วนะ
แม้แต่หนังก็กิน
มันกรุบนะ มันกรุบนะอาปีกอะนะ
มันกรุบมันกรุบ ยัง
ลาบเนี่ยโอเคเลย
นะ
อืม กรุบกรุบ อืมงั้นกินลาบก่อนนี่ลาบอ่ะ
อันนี้ลาบนะครับลาบอร่อย
ลาบปลาหมึก
ลาบอร่อย อันนี้ลาบ อันนี้ปีกนะครับอันนี้หนวด
อืม
อันนี้เนื้อ นะครับเดี๋ยวผมลองเนื้อนะ
มันเด็ดอ่ะ เราต้องจำสูตรไว้แล้ว
อะไรนะ
<laughs> สูตรลาบ
อันนี้ก็
ลาบปลาหมึก
ได้เยอะไหมพี่
ปล่อย
อร่อย
ได้เยอะไหม
ไม่ได้เหรอ เอาหนวดนี่เป็นคนกินนะเดี๋ยวลองหนวดมั้งนะ
แล้วแต่
เฮ้ยมันยังดูดอยู่เลยอ่ะ
อุ้ย ก็มันสดๆไง
ยังดูดอยู่เลยคิดดู
มัน
นี่นะ อยู่นะ
อืม
นี่นะ
อืม
นี่นะ
โอมากาเสะ โอมากาเสะนะ เป็นไง
น้ำตาไหล
ทำไม
อร่อยมากเลยครับไต่ ยอดไปเลย
ลาบ
ถ้าจิ้มเยอะๆนะ
อันนี้
จิ้มเยอะๆโคตรถึงอ่ะจริงแบบ
ถ้าลาบพวกปลาสีขนก็
น้ำตาออกเลย <laughs> อะไรนะ
ใส่ได้เหมือนกันนะ ถ้าพวกปลาสีขนก็ใส่ได้เหมือนกันนะ
ได้
ได้เหมือนกันหมดนะ
สีขนแล้วก็หั่นเป็นเนื้อแบบอย่างนี้แล้ว
สีขนอะอร่อยสุดละผมว่า
สีขน
เนื้อมันอะ
วันนั้นไงผมทำให้คุณกินเนี่ยอร่อยปะ
โดยมันหนึบอะ เนื้อยังหนึบอะ
อร่อยทำไมคุณไม่กินให้หมดวะ
กินสองชิ้นพอ
อะไรดู
กินให้ดูพอ เนี่ย <laughs> ดูดมือด้วยอ่ะ
ดูดิมันสดอ่ะ
เนี่ยมันยังดูดมืออยู่เลยนะ เนี่ย <laughs> สดเลย แล้วมันไม่ดูดคอเราเหรอ
หมอไปนี่แล้ว
เคี้ยวไหม
อร่อย
แรงสมอไปด้านนู้น
เคี้ยวไหม ต้องเคี้ยวอ่ะ
เขียวดิ เอาได้แล้ว
ติดคลองเลย
ฟ้าได้แล้ว ได้แล้ว
เอาได้จริงนะเนี่ย
ได้จริงอ่ะ
เปล่าครับ
ทำไมมันงองั้นอ่ะ
กวนหนัก
ตะกั่ว
อ๋อ
อ้าวของพี่นู่น
ไปโดนเขา อ่ะ
กินยาก่อน
ฮะ
กินยากันไว้ก่อน
ไม่ไหวแล้วเหรอ เอาแล้ว
ไม่ใช่ กินไว้ก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวแวะเข้ามา
โผล่หัวไปข้างนอกนะ
ไม่เห็นมันเป็นเวฟไม่เลยกลัว
โผล่หัวไปข้างนอกนะอย่าเข้ามาข้างในนะ
ใช่ เราไม่ได้ลงบ่อยๆ
เออ
กันไว้ก่อน
<laughs> หลอนไว้ก่อน
บอกไว้ก่อน
ลงครั้งแรกไงอ้วกแตกไงหลอนเลยไม่กล้าลงเลย โดน โดน โดนแล้วโดน
แล้วโดนแล้ว
คิดฝั่ง
แล้ว
ปลา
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 อ๋อ
เนี่ยไอตัวแสบเลย ไอเก๋าเนี่ยไอตัวแสบ
ชอบจริงไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย
มันเห็นไม่ได้อะไรเนี่ย
นั่นน่ะตามหมึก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 
หมึกใช่ไหม
หมึกหมึกตามมันเนี่ย
ยก ไม่ได้เลยตัวเนี้ย ตัวแสบ
เอาไปจับตัวนู้นไหม
โดน
หมึกแน่เนี่ยหมึกแน่
โดน
ท่วมเลย
หมึกแน่นอนมาแล้วดีเซล
บอกแล้วว่ามันตามมา
แน่นอน
วินดีเซลมาแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเอาให้ขึ้นก่อน
ไม่เห็นตัว
วินดีเซลมาแล้ว
โอ้ยตัวเล็กยัง
เฮ้ยขนาดนี้แหละกำลังกิน
เฮ้ย
เอาถ่ายรูปมาแล้ว
บอกแล้วว่ามันตามมา
ถ่ายรูปเอาอีก
ตามมาอย่างเร็วเลย
ไอ้เหยื่อเหมือนกันมันจะไม่ได้หมึกได้ยัง
ที่ไงมันตามผม
คุณต้องได้ปลาเก๋าก่อนนะคุณถึงจะได้หมึก
ผมไม่เห็นอ่ะ ตามของพี่มาใช่ไหม
นะคุณฟ้า
ใช่ใช่
แล้วมันก็วิ่งไปทางนู้น
ตั้งหลักใหม่ มาใหม่
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับเข้าฝั่งนะครับ จบแล้วครับวันนี้ กำลังเก็บของเตรียมตัวกลับกันนะครับ <laughs> สำหรับค่าเรือวันนี้ก็ คนละ 1,300 บาท ลงมากี่โมงเราเกือบ2 โมงเนาะ
อะไรนะ
ลงประมาณ7 โมงประมาณ7 โมง
ขอให้ลงเรือ7
ใช่ลงเรือประมาณ7 โมงนะครับก็
4 โมงเย็นนี่แหละ
พอได้หมึกไปกินนะครับก็แบ่งกันแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับส่วนมากก็เป็นหมึกศอกนะครับเพราะว่าวันนี้หมึกหอมไม่ค่อยเข้านะครับไล่ตีกันทั้งรอบเกาะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ